ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เราก็จะอยู่กับ Minecraft นะครับ ซึ่งผมก็เปลี่ยน skin ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น skin ก็นี่ครับ ชื่อผมนะครับ ครับ RockAPP Gamer นะครับ ก็ มา ดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มีอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ ย้ำยานะครับ แล้วก็นะครับเราก็จะมีสมุดนะครับ สมุดที่ไว้ ของนะครับ ก็ มีคุกครับ มีคุก มีกล่องครับก้อนนี้ แล้วก็เตาอบ แล้วก็ที่เก็บของนี้ ก็ปุดครับ ก็นี่ครับ เปิดปิดอันนี้คือผ้าห่มนะครับ อันนี้เครื่อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย นี่ครับ มันก็ จะมีอยู่ประมาณ อันนี้ผมก็ทำเล่นๆนะครับ สปายค่ะสปายมันนะครับ มันก็จะมีเสียงเพลงออกมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็นะครับ ครับว่า แป๊บหนึ่ง เนี่ยทำมาเล่น นะครับ อันนี้ครับ เราก็เติม ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ดู ใน YouTube นะครับ ก็ขอบคุณ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกด
คันอะไร
ติดตามคลิปใหม่กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ